สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel YellowRoom Gamer นะครับ วันนี้จะมาสอนการติดตั้งตัว patch นะครับ PES 2013 นะครับ อัปเดต season ใหม่นะครับ season 23/24 นะครับคลิปก่อนหน้านี้เราทำการโหลดและติดตั้งตัวเกมไปเรียบร้อยนะครับ คลิปนี้ก็จะมาติดตั้งแล้วก็โหลดตัว patch นะครับก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆจะต้องมีไฟล์ patch นะครับที่มีทั้งหมด 6 part นะครับประมาณ10 GB นะครับเตรียมพื้นที่ไว้ด้วยนะครับลิงก์โหลดนะครับมาจะพาไปดูลิงก์โหลดนะครับก็คือลิงก์นะครับจะอยู่ในเว็บไซต์ของเรานะครับเมื่อเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ของเราแบบนี้นะครับลิงก์นะครับให้มาดูเมนูด้านบนครับให้คลิกไปที่เมนู SPFL 13 นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับตัว PES 2013 ทีนี้ก็มาคลิกปุ่มโหลด patch ครับ ก็จะเข้ามาที่หน้าตรงนี้นะครับ ก็ให้เราทำการ like a video ครับตรงนี้ กดไลค์ก็คือกดถูกใจวิดีโอตรงนี้นะครับกดไปเลยนะครับทีนี้ก็ กลับมาหน้านี้นะครับกดกากบาทตรงนี้ออกนะครับแล้วก็กดแชร์โพสต์นะครับ กดแชร์โพสต์นะครับ กดแชร์โพสต์ไปเลยนะครับ ก็ทำการแชร์โพสต์ไปเลยนะครับ เมื่อแชร์โพสต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูระบบนะครับ จะทำการ unlock link ให้เรานะครับภายใน15วินาทีนะครับก็กด unlock link ได้เลยนะครับ ทีนี้ก็กดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้จะเป็นลิงก์โฆษณานะครับกดทิ้งไปเลยนะครับ กดตรงนี้อีกรอบหนึ่งครับ กดอีกรอบหนึ่ง หัวดับเพลิงก็ทำตามภารกิจได้เลยนะครับถ้ามันขึ้นโฆษณาก็กดทิ้งได้เลยนะครับ ก็ เลือกไปเลยนะครับ รถจักรยาน โอเคต่อไปก็คลิก continue ครับอันนี้โฆษณาครับกดทิ้งครับคลิก continue โฆษณากดทิ้ง กดไปเลยครับก็จะนับถอยหลัง15วินาทีนะครับ ก็รอสักครู่นะครับเดี๋ยวก็จะได้แล้วสำหรับลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ ต่อไปก็กด get link นะครับกด get link ไปเลยนะครับ กด get link โอเคก็จะเข้ามาที่ เป็นข้อความแบบนี้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องงงอะไรนะครับข้อความตรงนี้ก็คือทุกคนเนี่ย สามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับให้เราทำการ copy ครับตรงนี้ copy แบบนี้นะครับแล้วก็คลิกขวาครับแล้วก็ไปที่ ตรงนี้ได้เลยครับ แล้วก็กดชั้นไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับตรงนี้มันจะโฆษณานะครับลิงก์โฆษณา2ครั้ง แล้วกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ มิเตอร์จอดรถนะครับมิเตอร์จอดรถคือแบบไหนเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอันนี้หรือเปล่าโอ้ไม่ใช่อันนี้ โอเคแบบนี้ ทีนี้ก็กดคลิก continue ครับ ปึ๊บคลิก continue ครับ โอเคนับถอยหลังอีก15วินาทีนะครับ กด get link ครับ กด get link ครับอันนี้โฆษณานะครับโอเคตัวนี้จะหมุนละ ทีนี้ก็จะได้แล้วนะครับทีนี้ก็กดคลิกดาวน์โหลดตรงนี้เลยครับ ดาวน์โหลดไปเลยครับ ปึ๊บก็คลิกทำการดาวน์โหลดไปเลยนะครับ ปึ๊บแบบนี้นะครับส่วนผมดาวน์โหลดแล้วก็จะขอยกเลิกนะครับทีนี้ ให้เพื่อนๆนะครับทำการดาวน์โหลดจนครบนะครับก๊อปตัวนี้ไปวางในช่องตรงนี้นะครับหรือคลิกขวาไปที่เว็บไซต์นี้เลยก็ได้นะครับทั้งหมด6 part ก็จะได้ออกมาหน้าตาเป็นเหมือนผมแบบนี้เลยนะครับทีนี้ก็ทำการคลิกขวาที่ part แรกครับ สำหรับ Windows 11 นะครับก็มา show more option ก่อนแล้วก็มาคลิกที่ แยกไฟล์ลงที่นี่นะครับหรือแยกไฟล์ไปที่ PES 2013 Base Patch 2024 แบบนี้นะครับก็จะได้โฟลเดอร์นี้ออกมา พอได้โฟลเดอร์นี้ออกมานะครับให้เราเข้าไปดูนะครับ จะสังเกตได้ว่า ตัว patch เนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับให้เราทำการ Copy นะครับ Copy ตัว patch นะครับ Copy ไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับถ้า Windows 11 ก็จะขึ้นตรงนี้นะครับกดไปเลยนะครับ แล้วกลับไปที่ตัวเกมที่เราติดตั้งเสร็จครับ ทำการคลิกขวาแล้วกดวางไปเลยนะครับถ้าเพื่อนๆวางเสร็จแล้วนะครับก็ จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้เลยทีนี้ให้เพื่อนมาที่ Option File นะครับโฟลเดอร์นี้ไปที่ Konami ครับแล้วการคลิกขวา แล้ว Copy ครับเพื่อนๆ Copy นะตรงนี้นะ Copy ไปที่ Document ครับ แล้วก็คลิกขวาแล้วก็ กดวางครับ กดวางไปเลยครับกดวางทับไปเลยครับ ก็จะเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวจะไปทดสอบเกมกันดูนะครับว่าจะเล่นได้จริงหรือเปล่านะครับ ไปลุยกันเลยครับเดี๋ยวไปต่อ EP ต่อไปนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่าเกมหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะมีลิงก์มาให้นะครับตรงนี้นะครับกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ ไปลุยกันครับ ครีมนามิอัมพิสเคล็ดลับรักแร้ขาวใสระงับกลิ่นกายยาวนานถึง 48 ชั่วโมง พอใช้ดีเลยบอกต่อ มีขายบน Shopee และ Lazada นะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่าง ฝากด้วยนะครับ